สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งเนาะ
อืม
หลังเลิกงาน
อืม
มาถึงห้องเดี๋ยวนี้เว้นเวลาเกาหลี4 ทุ่มตรงวันนี้สาวสารเป็นบอก
อืม
4 ทุ่มตรงนะครับเป็นเวลาไทยแล้ว2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
พี่เขามาก็อาจจะไม่ได้เห็นอย่างก็สาวสารนี่
ไม่ได้เห็นกับข้าว
ต้นคลิปมันเห็นกับข้าว แต่อยาก มา
แต่ก็จะกินอยู่แต่ยังไม่ได้ถึงเวลากินจ้ะ
แต่จะกิน ช่วยน้องเขาโปรโมทนะสาวสารเนาะช่วยโปรโมทแหนมแหนมนะครับแหนมคนไทย
อืม อืม มาทำขายอยู่ในเกาหลีจ้ะ อืม
พอดีน้องที่รู้จัก เพิ่นได้ไปอยู่น่ะ เนาะ
พอดีคนที่ฮู้จักกันเนี่ยจะไปได้ไปช่วยเจ้าของเพิ่นทำแหนมเนี่ยจ้ะ
ไปช่วยไปทำครับ น้องเขาก็เลยเขียนข้อความมาว่าเดี๋ยวผมจะส่งแหนมไปให้ชิม
อืม อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลย
ช่วยอุดหนุนน้องเขามา2
อุดหนุนน้องเขาไป
ถุง
เขาอุดหนุน20,000เนาะ
อืม
น้องเขาก็เลยส่งแหนมนี่มาครับนี่
น้องเขาก็ส่งมาเพื่อให้มาชิมให้พี่ๆดูว่า คนไทยในเกาหลีดูว่าบ่าวเหนือกินแล้วมันจะถูกปากบ่าวเหนือสาวอีสานหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าเราจะแนะนำบอกราคาอย่างถ้าพี่ๆสนใจอย่างสินะ
ที่น้องเขาขายก็จะมี
อืม
นี่เรียกแหนมน้องสาวจานนี่
แหนมจิ๋วแกะเลย
แหนมจิ๋ว
แกะออก
อันนี้แหนมส้มหมูภูวดลอยู่ในเกาหลีนะครับ
อืม
เป็นคนในคนเหนือด้วยแต่
แต่คนเหนือจ้ะ
เป็นคนเหนือนะครับแต่น้องคนเหนือนะครับไปอยู่นำกันนั่น
อืม
นะครับเป็นแหนมจิ๋ว ทำ
แกะให้เพื่อนเบิ่งเลย
นี่ห้องเป็นแหนมจิ๋วเป็นลูกกลมๆนะสาวสารเนาะ
อืม เดี๋ยวสายสารแกะให้ดู
อันนี้แหนมก็สาวสารแหนมตุ้มกะที่น้องเขาว่า
แหนมตุ้ม
แหนมตุ้มจะลูกใหญ่หน่อยนึง
หอม
หอมหอมครับ
นี่
อันนี้แหนมเนี่ยก็สาวสาร
แหนมซี่โครงจ้ะ
แหนมซี่โครง
แต่อันนี้จะกินเลยไม่ได้ต้องเอาไปทอดก่อน อันนี้น่ะ
เนี่ยครับ ฝากเพจ น้องกับพ่อมเนาะสาวสารเนาะ
อืม
ช่วยเหลือครับ
ช่วยกันจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากชิม ฝีมือคนไทยค้าขายในเกาหลีทำแหนม อันนี้เป็นแหนมตุ้มจ้ะ อันนี้เป็นแหนมจิ๋ว นี่ หอม
นี่ครับในเพจ ส้มหมูภูวดล
อืม
เข้าไปเลยครับ นี่เข้าไปเลยเนาะสาวสารเนาะอาจจะกลับกันบ่
เดี๋ยวบ่าวเนี่ยก็จะเอาเพจน้องเพิ่นลงในคลิปให้จ้ะ
เอารูป
จะบอกทั้งราคาปลีกราคาส่ง ถ้าใครที่แบบมีร้านไทยอยู่แล้วค้าขายของทั่วไปเนี่ยจ้ะ จะเอาไปขายต่อกับส่งในราคาส่งก็ให้จ้ะ
แม่นอยู่
ก็ราคาส่งก็มีจ้ะ สำหรับราคาปลีกก็มีจ้ะ ถุงนี้เนี่ย ถุงแหนมจิ๋วเนี่ยจ้ะ ครึ่งกิโลจ้ะ
ครึ่งกิโลน้องก็ขาย 10,000 เนาะ
คือ ขายอยู่ที่ 10,000 วอนจ้ะถุงนี้เนี่ย
10,000 วอน น้องก็เขียนมาในพร้อมนะครับนี่นะ
อืม 10,000 วอน
หรือว่าถ้าพี่เขาได้ ซื้อเป็นหนึ่งก็ราคาส่งพี่เขาถามราคานอกเขาต่างหากเนาะ
อืม อีกทีนึงก็ได้จ้ะ
อีกทีนึงก็ได้หรือพี่ก็ถ้าพี่เขาสนใจพี่เข้าไปในเพจบ่าวเหนือได้บ่าวเหนือจะเอาเพจของน้องเขา
อืม
แนบไปในเพจบ่าวเหนือก็ได้เนาะ
อืม
สำหรับคนอยู่ในเกาหลี หรือว่าอยู่ไทยถ้าอยากกินก็ลองติดต่อน้องเขาเบิ่ง นะครับจะเป็นแหนมตุ้มนี่
เออ
นี่เนาะ
แหนมตุ้มนี่ก็ถุงละ10,000 วอนเหมือนกันจ้ะเออ
ถุงละ 10,000 ครับ แต่นอกเขาขายครึ่งกิโลนี่นะ 10,000 มันอาจจะมานับลูกบางครั้งถุงนึงอาจจะน้องก่อนนี่เนาะทำด้วยมือมันว่าก็สาวสารนี่
ครึ่งกิโลอืม อืม อืม
handmade นะ
handmade
handmade ครับโอ้น้องเขา
ใส่ใจทุกรายละเอียดจ้ะ
น้องเขานั่งทำมันนะพี่เอ้ย
น้องเขาชั่งพร้อมเลยจ้ะใส่แต่ชั่งน้อยๆชั่งพร้อม
นี่ครับเป็นลูกกลมๆนี่
อืม
handmade ของแท้เลยครับนี่นะ
อืม
น้องเขาว่าก็เอาใจทำนะนี่นะ เอา
ทำด้วยใจใส่ใจ
ทำด้วยใจใส่ใจเอาใส่ใจทำ
เออ อืม
บ่แม่นเอาเครื่องทำนะครับน้องเขาโอ้
ใส่แรงงานคนเลยจ้ะแรงงานมือเลย
ถือว่ามีความอดทนนะสาวสารเนาะ
เพราะว่าน้องเขาก็กำลังมาเริ่มธุรกิจในเกาหลีจ้ะ
แต่น้องเขาเก่งครับ
เออแต่แหนมซี่โครงนี่ขายอยู่ที่7,000
เก่ง
วอนจ้ะอืม
อ๋ออันนี้ก็ครึ่งกิโลนะแม่สาวสารมันบอก
ก็น่าจะแม่นอยู่
ครึ่งกิโลนี่ล่ะ
อืม แต่แหนมซี่โครงนี่เขาต้องเอาไปทอดก่อนจ้ะถึงจะกินได้อันนี้บ่สามารถกินดิบได้
แหนมซี่โครง แต่นอกเขาส่งมาหลายวันละ
อืม อืม
บ่าวเหนือก็เลยกลัวมันเป็นแท้เด้อแต่โทรเขียนไปถามน้องเขาว่ากินได้เลยบอกน้องเขาว่ากินได้เลยครับ
อืม อืม
แต่พอดีกับเขาถ่ายคลิปพี่เขานะครับ
อืม
ตั้งแต่คั่วผักขมคั่วอย่างนั้นเลยสาวสารเนาะ
อืม ค่าส่งในเกาหลีสำหรับราคาปลีกที่เหมือนกับบ่าวเหนือสาวอีสานสร้างน้องเข้าไปนะจ๊ะค่าส่ง5,000 วอน ค่าส่งนะ
แต่ถ้าน้องเขาว่าทรงเนี่ยครับทรงเป็นลังเป็นกองเนี่ย
สำหรับคนที่จะรับซื้อไปในราคาส่งเพื่อจะเอาไปขายต่อในเกาหลีแม่ค้าทั่วไปหรือร้านไทยรถไทยสนใจติดต่อส้มหมูภูวดลนะจ๊ะน้องเขาจะส่งให้ฟรีเลย
โอ้แต่น้องเขาเขียนมาว่า ถ้าเอาเป็นเนี่ยครับกีละ30ถุงน้องเขาจะลดให้ถุงละ 2,000นี่น้องเขาเขียนมานะ
อืม อืม อืม
กองหนึ่งจะมี30ถุง
คือราคาส่งอะจะร้านไทยแม่ค้าทั่วไปในเกาหลีทางที่ดีให้ติดต่อน้องเขาโดยตรงเลยเพราะว่า
น้องเขาเนาะ อาจจะแม่นอยู่
น้องเขาส่งข้อความมาบอกบ่าวเหนือสาวอีสานมันก็อาจจะเคลื่อนไปเพราะว่าน้องเขาอาจจะลดให้ได้อีกอย่างสินะ
แม่นอยู่ เนี่ยครับน้องเขาส่งไม่กินบ่าวเหนือก็เลย
อืม อืม
ช่วยหนุนน้องเขาไป 20,000หมื่นช่วยๆเองครับ
อืม อืม
ครับ เนาะส้มหมูภูวดล
อืม
เบอร์โทรเบอร์อย่างนี้สาวอีสานได้นี่ 01080951670
เดี๋ยวบ่าวเหนือจะขึ้นเบอร์โทรน้องเขาให้อีกทีนึงจ้ะ
ขึ้นโทรอีกทีนึงแล้วก็เอาหน้านี่ครับ
อืมถ้าใครสนใจ
ฝากด้วยนะครับแหนมหมู
อืมอยากอุด
handmade อยู่นะสาวสารเนาะ
เห็นมิด
ทำด้วยใจเอาใจทำ
อยากอุดหนุนคนไทยด้วยกันที่กำลังเริ่มธุรกิจใหม่ในเกาหลีจ้ะอืม
เนาะจริงๆน่าสนับสนุนนะเนาะ
อืมน่าสนับสนุนจะมาทำธุรกิจในเกาหลีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่น้องเขาก็ยังอดทนยังสู้มานะ
แม่นอยู่
ถ้าอยากอุดหนุนอยากลองชิมดูอยากลองเอาไปขายต่อก็ลองติดต่อน้องเขาได้อืม
เดี๋ยวบ่าวเหนือครับเดี๋ยวบ่าวเหนือไปชิมมาก่อน
เดี๋ยวบ่าวเหนือสายอีสานจะทอดดูก่อนแล้วก็เอามาทอดมานั่งกินให้พี่ดูว่ามันจะถูกปากบ่าวเหนือสาวอีสานหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าถ้าอร่อยสาวอีสานก็บอกว่าอร่อยเพราะว่ามันสำหรับถูกปากสาวอีสานเนาะอืม
มันถูกมันอาจจะถูกปากของใครบางคนก็ชอบนัวบางคนก็ชอบเค็มเนี่ยนะแต่บ่าวเหนือกับสาวสารชิมมาก่อน
อืม อืมอืม อืม
ไปสาวสารไปทอดกันเนาะ
อืมเดี๋ยวเอาไปทอดก่อนจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยอันนี้อย่างก็ดีสาวอีสาน
แหนมซี่โครงทอด
แหนมซี่โครงทอดของเหนือส้มหมู
ภูวดล
ภูวดลครับ โอ้นะอันนี้แหนมมันห้องแหนมวะนี่
อันนี้แหนมตุ้มอันนี้แหนมจิ๋ว
แหนมจิ๋ว มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเบ้ยดูเข้าสาวอีสานคืออย่างภูเขานี่
กินมื้อนี้อิ่มมื้อนี้อิ่มฮอดมื้ออื่นพร้อม
<laughs> มาครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เลิกงานมาเมื่อวานเนาะ
อืม
เริ่มที่แรกว่าจะทอดแล้วก็จะกินกันตอนเลิกงานมาเลยที่นี่แม่บ่าวเหนือโทรมาครับคุยกันนั้นก็เลยไม่ได้ทำกิน
อืม
พอดีวันนี้เป็นวันหยุดพอดีก็เลยมาทำกินกันวันนี้อาจารย์เนาะ
อืม
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำบ่าวเหนือสาวอีสานเด้อแล้วขอบคุณ เหนือ น้องภูวดล
อืม
น้องส้มหมูภูวดลอยู่ในเกาหลีทั้งน้องเจ้าพี่บุญเนาะ
จักน้องจักพี่พูดล่ะ ก็บ่ได้ถามอายุเพิ่น
ก็ได้ห้องคนละห้องเวลานี้เพิ่นอาจจะดีใจเนาะครับ
เออ
<laughs> มานะครับที่ขอบคุณที่ส่งแหนมนะครับแหนมซี่โครงแหนมนี่มาเนาะแต่บ่าวเหนือก็สาวสารก็ช่วยอุดหนุนน้องเขาไปละ
อืมส่งแหนมมาให้กิน อืม
ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองเนาะ
อืมให้ธุรกิจรุ่งเรือง
ถ้าใครพี่เขาอยาก จะซื้อมากินหรือว่าจะช่วยอุดหนุนน้องเขาก็เข้าไปติดตามในเพจก็ได้หรือ
อืม
พิมพ์เข้าในเพจของน้องเขาได้ส้มหมูภูวดลนี่ละ
เดี๋ยวว่าเหนื่อยจะเอาใน อย่างก็ราคาแล้วก็หน้าเพจของน้องเขาลงในคลิป YouTube ให้ด้วยแล้วก็จะไปลงในเพจบ่าวเหนือสาวอีสานนำจ้ะอืม
ตื่นมาบ่าวเหนือทันล้างหน้าขอโทษขออภัยนะครับอาจจะหน้าโลกๆผมโลกๆไปนิดนึงเพราะว่า
อืม
เป็นวันหยุดสุดหรรษาอย่างว่าแล้วเนาะแต่ก็ตื่นมาก็ต้องมากินนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องมีกันมากินเดี๋ยวมาชิมของน้องเขาดูแต่นี่ชิมมาหลายลูกสาวสารเนาะก็อร่อยอยู่ก็ลองซื้อกินนะครับ
จะมาชิมให้พี่ๆน้องๆทุกคนในเกาหลีดู อืม
ไว้ถูกปากก่อนเนาะ
ถ้าไผที่แบบบ่ชอบเปรี้ยวเกินไปบ่ชอบเปรี้ยวมากเกินไปถ้าน้องเขาส่งมาให้เนี่ยจะก็สามารถกินได้เลยในวันที่ส่งถ้าเขาสั่งทางไปรษณีย์บ่ได้ซื้อนำรถไทยหรือร้านไทยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องเขาก็แพร่กระจายไปทั่วเกาหลีแล้ว ขายส่งขายหยังถ้าผู้ใดชอบเปรี้ยวๆเหมือนสาวอีสานนะจ๊ะก็เอาไว้สัก2-3 วันก่อนก็ได้ให้น้ำออกจากเนื้อหมูเยอะๆหน่อยค่อยเอามาทอดหรือว่าค่อยเอามากินก็ได้จ้ะ
มันก็ อันนี้อร่อย
อืม
อร่อยครับ
บอกเลยว่าอร่อยหรือเปล่าอืม
แหนม ซี่โครงอร่อย
อืม
ก็พามดู
อืม
ลอง
ถ้าสำหรับถูกปากบ่าวเหนือก็ถือว่าอร่อยอยู่แม่นบ่
อร่อยอยู่
ลิ้นบ่าวเหนือก็ถือว่ารสชาติดีจ้ะ
แต่ถ้าน้อง ภูวดลดูก็ ถ้าติหน่อยก็เป็นอย่างเนาะ มันจะออกหวานๆหน่อยนึง
อืม
สำหรับปลาบ่าวเหนือนะ
มันอาจจะเป็นสูตรของไผของมันอืม
สูตรของมันครับลองซื้อไปชิมกินดู ผ่านดูครับลองซื้อเพิ่ม เหมือนอะไร พริกลูกโดดพริกขี้หนูไทยนะ
อืม
แพง
อืม
ซื้อพริกเกาหลีกิน เผ็ดด้วยกัน มันอร่อย
มันอาจจะเป็นสูตรของครอบครัวไผครอบครัวมันสำหรับบ่าวเหนือสาวอีสาน แม่นอยู่มันจะออกหวานหน่อยนึงจ้ะสงสัยสูตรของเพิ่นอาจจะอยู่ที่ผงทำแหนมหวานเลย
หวาน
มันก็บ่ได้หวานมากมายจ้ะ แต่ก็พูดถึงว่ารสชาติก็ดีอยู่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเขาว่าน้องเขาทำวันต่อวันอย่าบ่ได้ทำทิ้งไว้นานแบบ อยู่อาจจะเป็นประเทศไทยอาจ น้องเขาว่าอาจจะเป็นเรื่องสินค้าโอท็อปว่าซั่น
ทำด้วยมือ
ทำด้วยมือกันหมดจ้ะ handmade เลยนะใช้หนังยางเนี่ยจ้ะรัดเป็นลูกตุ้มลูกจิ๋วลูกหยังจ้ะอันนี้ก็ใช้คนแพ็คคนอย่างไม่ได้ใช้เครื่องเลยคั่นส้มหมูคั่นอย่างก็คือชั่งเป็นขีดเป็นขีดแต่ละก้อนนี่แต่ละถุงน้ำหนักจะเท่ากันคือครึ่งกิโลคือ500กรัมคือชั่งทุกชิ้นเลยจ้ะ
handmade รับเป็น เนาะ
เหมือนกับโอท็อปว่าซั่นน้องเขาว่านะ
นี่น้องเขาขายไป เห็นในเพจหลายๆคนเนาะ
อืม
ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ
อืม แล้วแหนมซี่โครงนี่อร่อยเลยจ้ะ
อร่อย
สำหรับพี่น้องคนไทยที่มาทำงานอยู่เกาหลีบ่มีเวลาทำกินเองเนี่ย
ไม่อยู่
เขาช่วยอุดหนุนน้องเขาจ้ะ กำลังเริ่มธุรกิจใหม่ในเกาหลีช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
เฮ้ย7,000เนาะ
7,000 วอนก็ถือว่าบ่แพงนะ
ไม่แพง
เขาไม่ต้องเสียเวลาทำซื้อมาก็ทอดได้เลยนะอร่อยอยู่จ้ะ
พวกเคี้ยวยากันสาว นี่วันหยุดครับ เลยทอด กินเมื่อวานตั้งใจว่า เลิกงานมาปั๊บใส่ชุดนี่อยู่ที่นี่ครับกินนี่ละก่อนหน้านี่ ว่างก็จะไม่กินเลย วันนี้ติดกับโทรศัพท์เลยเลื่อนมาเป็นกินตอนเช้านี่ นี่อร่อยขนาดนี้ ข้าวสารเหมือนภูเขาเลย
อิ่มมื้อนี้อิ่มฮอดมื้ออื่นพร้อม
หมด กินมันนี่พี่มอน อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยอะ
ก็ดีจ้ะสำหรับคนที่ชอบกินแหนมเนาะแล้วคนที่ชอบกินนั่นอย่างก็แหนมคลุกข้าวทอดแหนมคลุกเนี่ยนะจ๊ะแหนมแบบเนี้ยเอาไปคลุกมันจะอร่อยกว่าแหนมแท่งทั่วไปเด้ ถ้าแหนมตุ้มแบบเนี้ยเอาไปขี้ออก คลุกกับข้าวทอดนะจ๊ะจะอร่อย สำหรับใครที่บ่มีเวลาทำจ้ะ
แม่
แนะนำช่วยกันอุดหนุนเพราะว่า
แม่นอยู่
น้องเพิ่นกำลังเริ่มธุรกิจใหม่ในเกาหลีจ้ะ ก็ดีเด้เฮา
เหมือนกันครับแบบ
อืม
น้องเขาเป็นนักร้องพ่อ
อืม
คือสนใจนักร้องก็ติดต่อได้เนาะ
อืม น้องเขาก็รับร้องเพลงตามผับไทยตามร้านอาหารไทยตาม โฟกซองร้องสดอย่างเสียจ้ะ
อืม
เป็นนักร้องสายหมอลำเจ้ ที่น้องเขาเขียนไว้นะ
ประมาณนั้นแหละ
อืม เดี๋ยวจะเอารูปเพจน้องเขาขึ้นในคลิปบ่าวเหนือเพราะว่าบางคนอาจจะรู้จักน้องเขาอยู่เพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงในเกาหลีอยู่นะเป็นนักร้องในเกาหลีจ้ะ
เนาะ อืม
นักร้องวิ่งตามผับตามร้านอาหารตามอย่างในร้านเกาหลีจ้ะ ก็ดีจ้ะ
อืม
ช่วยสนับสนุนดีคนไทยช่วยกันเนาะเพราะว่าน้องเขาก็ เก่งเด้อืม
ขยันนะครับเนี่ยนะ
ขยันเด้จ้ะ มีงานประจำแล้วก็มาทำส้มหมูขายส่งขายอย่างอีกคือถือว่าขยันเลยอะ
อืม นี่แหละเรียกว่า อนาคตเถ้าแก่น้อยร้อยเหรอร้อยล้าน
อืม อายุน้อยร้อยล้าน
อืม โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ไม่นี่ สุดยอดเลย เนี่ย ผ่านนะครับฝากเพจน้องเขาไว้ด้วย
อืม
มันเหนือขึ้นหน้าจอให้เนาะ
อืม
นี่นะครับ ผมว่าเพจเนาะ
อืม
ขึ้นหน้าจอให้พี่เขา ถ้าสนใจเข้ามาในเพจน้องเขาเลยก็ได้หรือเข้าไปในเพจบ่าวเหนือสาวอีสาน
สำหรับคนไทยอยู่ในเกาหลีนะจ๊ะเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ไปส่งขายประเทศไทย
ถ้าต้องไปแท้ใส่สีกาส่ง ฝากเพจของน้องไว้ด้วยส้มหมูภูวดลเนาะ
อืม
ช่วยอุดหนุนน้องและขอบคุณน้องภูวดลด้วยนะครับ
อืม
ที่ส่งมาให้บ่าวเหนือได้ชิมในนี่เนาะ
แล้วก็คำอวยพรจากบ่าวเหนือสาวอีสานจ้ะ พี่สองคนก็ขอให้กิจการของน้องที่กำลังเริ่มต้นรุ่งเรืองในเกาหลีไปได้เยอะๆก้าวขั้นแรกขั้นสองขั้นสามร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองจากมีแหนมหมูแหนมซี่โครงก็ขอให้มีอาหารอย่างอื่นเพิ่มไปเรื่อยๆกิจการรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเดินสายร้องเพลงก็ขอให้ร้านไทยโฟกซองอย่างทั่วไปผับไทยติดต่อน้องเขามาเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
แน่นอน แน่นอน ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานอาจจะหายหน้าหายตาไปเป็นพักๆจ้ะงานเหนื่อยก็ไม่ได้ทำคลิปลงพี่ถามว่าสบายดีหรือเปล่าก็สบายดีเหมือนเดิมทั้งสองคนจ้ะ
ครับ
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะอยู่รอดปลอดภัยภาคคุ้มครองมีความสุขในทุกๆวันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม